น่าทึ่งนัก พอเอ่ยปากก็พูดความจริงมาหมด
ท่านคือจูกัดเหลียงใช่ไหม
อ๋อ
พี่ขงเบ้ง ข้าเลื่อมใสท่านมานานแล้ว ได้ยินว่าปัญญาล้ำเลิศคารมคมคายแค่ปากพูดเท่านั้นก็สามารถฆ่าคนได้แล้ว ข้ารู้ตัวว่าไม่อาจเทียบจึงขอพูดความจริงต่อหน้าท่านดีกว่า ดังคำว่าวาจาหวานหูยังไม่สู้ความจริงแม้แต่คำเดียว
<laughs> เลื่อมใสเลื่อมใส
มีกล้ามีกล้างั้นข้าก็ขอพูดตรงๆต่อไปแล้วกันโจโฉมีไพร่พลเท่าไหร่กันแน่ กำลังการสู้รบเป็นยังไงบ้าง
ก่อนจะยึดเกงจิ๋ว เขามีพลทหารสองแสนทหารม้าหกหมื่นทหารเรือแสนแปดพอได้เกงจิ๋วก็เพิ่มอีกสามแสนตอนนี้น่าจะเจ็ดแสนเศษ ศูนย์กำลังการสู้รบเนื่องจากชนะมาตลอดจึงฮึกเหิมนะ